สวัสดีตอนเช้าอันแสนสดใสนะครับแต่ไม่ใสเท่าไหร่ทุกคนตื่นมาพร้อมกับ เอ็ม เก้าห้า ยางล้อหลังรั่วอีกแล้ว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 รั่วกันทุกวันเลยครับช่วงนี้ล้อหลัง มาเมื่อวานก็รั่วไปสองคันนะ แอล สี่สิบเจ็ด นะครับล้อหลัง แล้วก็ของ เอ็ม เจ็ดศูนย์หนึ่ง แล้วพอมาตอนเย็นตอนเช้าตื่นขึ้นมาดูก็เนี่ยสภาพอย่างที่เห็นครับ มาตอนนี้เราได้ถอดเครื่องตัดหญ้าข้างหลังออกนะครับ เพราะถ้าเกิดมันเย็กมันต่ำมากเราใส่เย็กไม่ได้เราก็เลยลองคานหน้าข้างเดียวกับข้างที่รั่วนะแล้วก็เอาสี่เจ็ดมากดเพราะว่า เอ็ม เก้าห้า ไม่ได้ใส่ใบมีดนะครับ นี่กดแล้วขึ้นแล้ว แดนเยอะ ได้ ไม่เดี๋ยวตอนนั้นไม่ได้เออ นี่ ร้อยแล้วเดี๋ยวก่อนก่อนเย็กมามาข้ามอีกติ้ง ลองได้แล้ว ได้แล้ว นอตอยู่ดีก้าตัว เอาละครับทุกคน เหนื่อยใช้ได้เลยตอนเช้านี้ ช่วงนี้อุปสรรคเยอะครับตอนเช้า
ไม่ได้เช็คเลยดิหน้ากัด
อ๋อ แล้วได้การ์ดกันเดี๋ยวน้องอ่ะ
น้ำ หม้อน้ำเลยว่า
โอ้ยนี่ปอนเนี่ย
มันความร้อนขึ้น ไม่ตึงตัวเอง พอไปตัดรวดรถกั้งกำแพงไงโรงงานเลยต่างต้องกันเลยก็
เออ อืม
มันแน่นเกิน ดินกระเปียก
ไปได้ได้ไหนกันได้ไหนแล้ว
อ๋อได้ได้ครับไม่ได้ได้จัดจานที่แต่ว่า
ฮะ
อย่างตัดยาต้องนับเด็กกันนี่ ครับฝ่ายรุ่มร่องกันนี่วันนี้ไปกวนต่อเลยตามที่ปลายครับ ได้ได้นะพี่
เออไอ้มาเลยว่าชื่อนี่
ครับได้ได้ครับไปเจอมันกัน นี่ครับระหว่างทางก็มีแวะแบบ <laughs> น้องไปไต่พี่ด้วย โอ้ยตอนนี้ผมบอกเลยงานล้นเต็มพิกัดเลยทุกคนประมาณเกือบสี่ร้อยไร่งานเข้าอาทิตย์เดียวนะเดือนนี้แหม่อะไรจะบูมขนาดนี้ เดือนที่แล้วนี่เงียบเหงามันป่าช้าเลยพอเดือนนี้นี่โคตรบูมเอากันไม่ทันเลยครับ ร้อยลิตรอะไรครับพี่นะ
ยี่แปดสี่
อ๋อร้อยลิตรก็ได้
ร้อยยี่แปดนี่กาเซ่ปะ
เออพันยี่สิบแปด
กาเซ่
หนึ่งร้อยลิตร
แปดสี่
เราจะได้ส่วนลดเท่าไหร่นะพี่นะ
ก็มันอยู่ที่ คือมันจะลดบาทกว่า
อ๋อบัตรเออ
เอาเอาไหม
ครับร้อยลิตร
ร้อยลิตรสองพันเก้าร้อย
เขียน เออข้าวมันเกา
สองพันเก้าร้อยสองพันเก้าร้อยสี่สิบน้อง
อ่าอ่าครับ
เดี๋ยวที่สองกลางนั่นเลย
อะไรอ่าใต้กันนู้นแต่เดี๋ยวมีกันก่อนเลย
รู้ไหมตอนนี้
กันนู้นได้ปั้นหนึ่ง ไอ้นี่ไปกี่ลิตรแล้ว สิบอก กะได้อีกแต่ละอย่างกันนี้ ซึ่งเดี๋ยวเลือดเดี๋ยวได้กันนู้นไม่เลยแต่กันนู้นมาอีกขั้นนึงเลยเดี๋ยว นี่ครับใส่น้ำมัน ถ้าเราซื้อร้อยลิตรเราก็จะได้ส่วนลดหนึ่งบาทกว่าเลยนะครับ น้ำมันหนึ่งแกลลอนเอาไปใส่ แอล ซี เจ็ด ไป ยกน้ำมันลงใน เอารถต้อยขึ้นมาเลยเดี๋ยวกันน็อต โคตรเหนื่อยเลยตอนเช้าทุกคนผมบอกเลย นี่ลูกบล็อกมาอะไร เฮ้ยสุริน้อยสุริน้อยเปลี่ยนแล้วก็ยังไม่หาย เปลี่ยนคันนี้ไหมเนี่ย ได้แล้วได้แล้ว เหนื่อยเหมือนกันนะทุกคน โอ้ยดูแต่เนี่ยเหล็ก เหล็กมันบินล้อมันไม่ออกกันเลยผมก็เหนื่อยใจจริงๆเลย นี่ครับคนขับที่ดีมันต้องช่วยกันดูแลนะทุกคน แบบนี้ไม่ได้เลยเนี่ยมันกินเสื้อเผานะ เช้าวันแสนสดใส มองเห็นเงินสดแต่ไกลใจมันชื่น วันนี้เราก็ลงทุนไปสามพันแล้วนะครับ สองพันเก้าร้อยกว่าบาทนะค่าน้ำมันหนึ่งร้อยลิตรนะทุกคนเรายังไม่รู้เลยว่าวันนี้เราจะได้กลับมากี่บาทนะครับเราจะได้เงินสดหรือเปล่านะ ค่าน้ำมันอะสามพันแต่ว่าค่าปะยางอีกอะ โอ้โหมันโคตรบันเทิงใจเลยครับวันนี้พอจะไปตัดหญ้านะเรื่องระบบระบายความร้อนต้องดีทุกคนอย่าให้ความร้อนขึ้นครับความร้อนขึ้นนี่เดี๋ยวปะกิงกว่าสูบเด้งก็เป็นเรื่องอื่นอีกครับ
ตัวสิบบาท
ของวันนี้วันนี้เบิร์กเตอร์เก้าคนรอย
นะผมลอย
โอ้โหเนี่ยลงทุนค่าน้ำมันสามพันค่าปะยาง เมื่อกี้ สี่ร้อย
ไม่เอาไปกองอยู่ยี่ไปว่าเต่าแกกันจน <laughs> ก็เลยกดกดใบให้มันเลยมันก็รอยหนึ่งตั้งไปอ่ะเลี้ยนเลยอะไรเนี่ย
<laughs> เท่าแก่ก็จนไม่แพ้ลูกน้องเลยเว้ย
ถ้าบอกได้เลยเต่าแกกันจนนี่เต่าแกไม่กับปลายางไงเอานี่ปลาหลุกวันเลย
เหนือยังมีเจ็ดศูนย์อีกผมไม่ไปต่อล้อเดี๋ยวผมไม่ไปต่อล้อเลยวิ่งไปร้านป่าเอง
เต่าแกกันจนนี่เนาะ
แล้วเล็กว่านี่จะทริปเลยแต่ปลาหล่อลังไปเลยนี่ นี่มาหล่อหน้าเหรอ ไปรอยเลย
แล้วอีที่ปลาตัวนี้ ตาก่อนตาก่อนตาก่อนแต่แกได้อีที่ปลา
อืม น้ำมันเดี๋ยวปั๊ม น้ำมันอยู่ปั๊ม
อ๋อ
อ๋อบอ
โบ
บอฮักดาว
ว้าวสาว ฮ่าฮ่า
นี่ครับนี่คือสาย dark เลยทุกคนเห็นไหมชีวิตดิบๆเถื่อนๆ อ่ะสี่เจ็ดออกทำงาน โอเคเสร็จภารกิจไปอีกหนึ่งคัน น้ำมันนั้นร้อยลิตรตึงเรืออยู่ประมาณปะนะไปได้เลยเดี๋ยวเรือร้อยลิตร จ่ายเบี้ยไปแล้ว เอาออกทำงานไป ไป ฮู้ เนี่ยครับชีวิตเท่าแก่ มีรถเยอะก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะสบายทุกคนเวลารถมันเสียเวลามีปัญหาเราต้องจัดการหมดทุกคันเลยนะ โอเคทุกคนนี่ก็คือชีวิตยามเช้านะครับชีวิตยามเช้าปกติเกือบทุกวันของเรานะถ้ามีอุปสรรคเราก็จะอยู่ประมาณนี้นะทุกคน <laughs> โอเคทุกคนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ ไปครับไปไหน
ไปบ้าน